สั่งให้เด็กไปหาอะไรก็ไม่รู้
อืมอืม
เนี่ยโยนอะไรไม่รู้ไปนู่นละ
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ
ไปทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไอ้เปิ้ลก็น้องอุ้ย
นี่ไงไอ้บอกแล้ว
โหย
อันนี้ลูกใครเนี่ยโอ้โห
คืน เฮ้ย
นี่คือทุกคนเห็นนะ
นี่ผมว่ามันคือความรุนแรงนะ
แล้วก็เมื่อกี้มีก่อนหน้านี้ที่ผลักน้องผู้ชายคนเนี้ย อะไรล้มไม่พอแล้วผลักออกไปข้างนอกอ่ะ
น่าจะน้องเทมค่ะ เนี่ยหน้าน้องเทมเลยเนี่ย
เนี่ยตี
เนี่ย
เนี่ยฮะ
หัวนี่ไงตีหัวนี่ไง
ให้
เดี๋ยวยังไม่พอนะอ้อมไปตีทางโน้นอีก
ไม่ใช่ เดี๋ยวมีหลายช็อตเลยช่วยยาดูนะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวมีอีก
ใครอ่ะชื่ออะไรเนี่ยดู
สงสารมากเลยผู้หญิงเนี่ย
นี่เดี๋ยวดูนะฮะ
คาราเมลเปล่า
คาราเมลแน่ๆเลยเนี่ย
เสือบอกว่าหน้าของคาราเมลนะ
ใช่
เสือไม่ดูลูก เอาไปเล่น
ข้างๆน้องเสือ
ตัวไปดูลูกหน่อยดิตัว ลูกกลัว
อันนี้น้องเสือใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ถามน้องเสือว่าคนนั่งข้างๆคือใคร
ดูเหมือนเสือกลัวมากเลยอ่ะ
ไม่ร้องลูกไม่ร้องลูก
ใช่ใช่น้องเสือน้องเขากลัวมาก
ไม่เป็นไรลูกป๊าป๊าจัดการให้
หนูไม่ต้องกลัวลูก
ป๊าป๊าเป็นพ่อหนูไม่ต้องห่วง
เรื่องคนนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ผมขอนั่งผมขออ่านแป๊บนึง
ดูมาดู
เนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใช่ครับผม
นี่นี่นี่
ไหนไหนครับ
ดึงหัวเด็กไปนู่นเลยเห็นไหมน่ะ
โอ้โอ้เห็นแล้วนะ
น่ะ
โอ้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 
ดึงจากตรงนี้ไป
โอ้โห จะขอจังหวะลูกผมนิดนึงได้ไหมผม
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม
ครับครับ
กำลังจะเห็นน้องคนนี้โดนละ
คนไหนน้องเสือใช่ไหม
ไม่น้องคนนี้น้อง
โอเคโอเค อ๋อตอนช่วง10 โมงกันแหละใช่ไหม
ให้คุณแม่ถ่ายเสือไปเลย
เดี๋ยวอันนี้อัดไว้อยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ไงใส่กลางหลังเลย
นี่ นี่ไงนี่ไง นี่คาราเมลนี่นาเนี่ย
นี่ที่มัดผมนี่ไงก็คาราเมลนี่
ใช่คาราเมล
เสือนั่งข้างคาราเมล
เสือมองอยู่เนี่ย
เมื่อกี้โดนผลักหัวทุบพื้นหลายรอบแล้วน้องผู้หญิงคนนี้
หรอ
เนี่ยก็อัดตั้งแต่เมื่อกี้เลยอ่ะ
พี่ต้องถ่ายรูปใกล้ๆแล้วก็ซูมไปว่า
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ถ่ายให้ดูเลย
เด็กคนนี้ใช่คาราเมลไหมส่งให้แม่ดูว่าใช่
ใช่เพราะว่าถ้า
อืม
โอ้ยถ้าเป็นลูกเราเราก็ไม่ยอมอ่ะเอาหัวกดหัวเด็กฟาดกับโต๊ะเนี่ยนะ
ผมอยากจะดูดึงตอนดึงหูลูกผมมากเลยอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหม
นั่งตรงข้ามเสือจริงด้วย
ใช่
เพราะมัน
เนี่ยตรง
เฮ้ย
คุยกันละกันว่าเออ
นี้แหละตรงนี้แหละที่ตอนที่ไอ้คนนั้นโดนผลักอ่ะผลักแบบว่าไปข้างนอกนั่นแหละแต่คนนี้โดนผลักหน้าทิ่มก่อน
หน้าทิ่มเลยอ่ะ เออ
เออเสือกับบูพูดตรงกันนะว่าตัวเองนั่งตรงข้ามกัน
เฮ้ยทำไมลูกกูเนี่ย
ไหม
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
อ๋อ